พร้อมแล้วนะครับปรบมือกับ Power of Cross พลังกางเขนด้วยนะครับ มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ อย่าอย่าเสียทำมากนะคะเดี๋ยวซิสเตอร์จะมาแก่ ก็ก่อนอื่นก็ซิสเตอร์ก็จะมาแนะนำวงนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ที่ซิสเตอร์ได้พูดภาษาอังกฤษที่นี่เลยนะคะ โกเป้ เอ่อเดี๋ยวก่อนคิดก่อน อ๋อโอเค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 ค่ะ อ่า วงซิสเตอร์นะคะชื่อว่า Power of the Cross นะคะ อ่าต้องสีแปลค่ะ เอาไปไม่เป็นใช่ไหมคะ ก็คนซิสเตอร์สีที่เขาเวลาสอนซิสเตอร์แสงจะได้มากกว่านะคะ แปลว่าอะไรนะคะซิสเตอร์สี
แปลไม่ออกค่ะ
แปลว่าพลังแห่งกางเขนนะคะและเพลงแรกที่เราจะร้องก็คือเพลง
ตัก
อะไร
ตะ
ตั้ง พูดให้มันชัด
โอเคโอเคโอเค
อ๋อไม่ต้องพูดก็ต้องแล้ว อ่าส่งสัญญาณนะครับ
เขาไล่แล้วซิสเตอร์แสง
อ๋อใครล่ะอันนี้ไล่เหรอคะ อันนี้ไล่หรือว่าเริ่มคะเนี่ย
โอเคค่ะโอเค
นะคะ อ๋อนะคะทุกคนอาจจะอาจจะแปลกใจนะคะว่าทำไมซิสเตอร์มาร้องเพลงมามามาแข่ง อะไรนะ folk song ใช่ไหมคะ
แสงซิสเตอร์สีกลับก่อนเด้อ
ไม่ใช่หรอ คือนะคะคือแบบซิสเตอร์คิดว่าคนเราซิสเตอร์เอ้ยซิสเตอร์
จะได้ร้องไหมเนี่ย
คงวงเราคงไม่ได้ร้องเลยเราสองคนก็จบแล้ว คือ อันนี้กรรมการอย่าเพิ่งตัดคะแนนนะคะ ไม่ลงครั้งแรกก็พูดนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะ คือว่าซิสเตอร์คิดเสมอนะคะว่าบางทีซิสเตอร์ทุกคนก็ไม่เคยเห็นซิสเตอร์มาร้องเพลงอย่างนี้นะคะซิสเตอร์คิดว่าซิสเตอร์ก็คนที่เป็นซิสเตอร์ก็สามารถที่จะทำได้นะคะซิสเตอร์คิดว่าคนเราทำดีคิดดีแล้วก็ทำคืนนี้ให้ดีที่สุดแค่นี้ก็เพียงพอค่ะ
อยากจะเป็นจะบนไปเป็นอะไรดีๆสักอย่าง มีหนทาง สักวัน จะก้าว ไปเป็นดาวดวงใหญ่ อยากจะยังต้องไป ในเมื่อใจนั้นเอาสักอย่าง ยอมรับ ตะเกียกตะกาย ตะเกียกตะกาย จะลงก็คิดจะไกล เกือบจะสายกระแส ก็คิดแล้วคงจะขอไปเป็น หวัง จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทนจะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ ก็พ้นกันไป ไปกันไป หนทาง อยากจะยังจะต้องไป ในเมื่อใจนั้นเอาสักอย่าง ยอมรับทุกอย่าง ตะเกียกตะกาย ตะเกียกตะกาย ตะเกียกตะกาย
ค่ะสำหรับเพลงที่จบไปก็ชื่อว่าเพลงสกายดาวนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในห้องส่งณที่นี้นะคะน่าจะจุดจุดนี้นะคะ ทุกคนคงจะมีความฝันแล้วก็มีความหวังในใจอยู่แล้วนะคะสำหรับเพลงต่อไปเพลงของเราก็ได้กลั่นออกมาจากใจของเราเช่นกันนะคะทุกคนมี มีสูง มีชีวิตที่ขึ้นสูงลงต่ำเหมือนกับน้ำทะเลนะคะมีขึ้นมีลงนะคะแล้วก็ เพลงแต่งของเราก็ได้แต่งในสภาวะคือมีสองมิตินะคะคือมีความทุกข์มีความสุขปะปนกันนะคะแต่ก็เมื่อเรามีความทุกข์หรือว่ามีความสุขแต่ถ้าเราหยุดฟังเสียงหัวใจหรือว่าเสียงกระซิบที่อยู่ข้างๆเรานะคะเราก็จะได้เห็นแสง อันแรงกล้านะคะที่คอยผลักดันเราตลอดนะคะ ค่ะเชิญรับฟังค่ะเพลงของเรามีชื่อว่ารักนำทางค่ะ
ในวัน ที่ชีวิตฉันมืดมน ไม่ไร้ผู้คนจะมาสนใจ หมดหวัง สิ้นแรงพลังที่เดินก้าวต่อไว้ ทำไม จึงต้องอยู่ในความมืดมน แต่ใน ความมืดฉันยังมีไฟหวังอยู่ ไม่รู้ หนทางจะเป็นเช่นไร ฉันเชื่อว่าแสง แห่งหวังจะนำทางฉันต่อไป มั่นใจ ในองค์พระคริสต์เยซู และความรัก ขององค์พระเยซูเจ้านำทาง ความหวัง ชีวิตฉันกำลังเปี่ยมล้น แม้ไม่มีใคร เคียงข้างฉันเลยสักคน ก็รู้พระองค์เคียงข้างเสมอ ความดัง ความหวังนำฉันให้ก้าวต่อไป สู่จุดหมายดังที่ใจ ตั้งไว้ มีพระองค์ข้างกาย ฉันไม่กลัวสิ่งใด เพราะมีไฟ แห่งรักที่คอยผลักดัน พลังความรักของพระเยซูเจ้านำทาง ความฝัน ที่ฉันต้องการเปี่ยมล้น แม้ไม่มีใคร เคียงข้างฉันเลยสักคน ก็รู้ว่าพระองค์เคียงข้างเสมอ ความรักความหวังนำฉันให้ก้าวต่อไป สู่จุดหมายดังที่ใจ ตั้งไว้ มีพระองค์ข้างกาย ฉันไม่กลัวสิ่งใด เพราะมีไฟ แห่งรักที่คอยผลักดัน เพราะในใจ มีความหวัง นำฉันให้ก้าวต่อไป ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวงของเราก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณ
ปรบมือให้กับวง Power of Cross ครับผม เตอร์ครับเตอร์ครับเตอร์ใส่เชิญเชิญครับเตอร์เตอร์เตอร์
เตอร์ครับ อีกครั้งนะครับอีกครั้ง
เตอร์ครับเตอร์สองคนเลย
ขอไมค์ให้ซิสเตอร์ด้วยนะครับ
อ่ะซิสเตอร์เพิ่งบอกนะ ซิสเตอร์อันนี้ซิสเตอร์อะไรครับ
รู้ได้ยังไงครับผม รู้ได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ
มีมีแย่งไมค์ด้วยเมื่อกี้ซิสเตอร์ไม่ได้ขอบคุณนะครับอ่ะซิสเตอร์สองคนคือขอบคุณให้โอกาสขอบคุณใหม่อีกครั้งนึงครับ ใส่แว่นก่อนด้วยนะ
มีใส่แว่นก่อนด้วย
ซิสเตอร์รู้ไหมว่าซิสเตอร์สองคนขึ้นมาขโมยซีนผมสามคนมากเลยนะครับ อ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
โอเคครับ เดี๋ยวนะมีนับก่อนหนึ่งสองสาม ครับผม
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับคุณพ่อตั้งใจจะลงไปหาคุณแม่โรสนะครับเพราะซิสเตอร์แสดงดีมากนะครับผม เดี๋ยวไปเตรียมเอา เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
นี่เตรียมมาหรือเปล่า
เตอร์ครับ
เปิดประตูแล้วซิสเตอร์หมดเลย
เตอร์ครับ เชิญครับ
เออ แยกกันสักพักครับ
บางครั้งการห่างกันสักพักก็ทำให้ดูดีขึ้นนะครับ
เดี๋ยวดูครับใครจะย้ายประตูครับผม ไปจอดตรงไหนนะครับ
ไอ้รอบแรกก็หาแล้วครับคว้าใหญ่เลยคว้าหาใหญ่เลยรอบเมื่อกี้หาจะออกไปนอกประตูนอกหน้าต่างแล้วนะครับ การแสดงชุดเมื่อกี้นี้
ครับผม
สามคำ
สามคำครับผม
จากใครบ้างครับ
คนแรกครับน้องสัตนันครับอยู่ตรงไหนครับผม
น้องสัตนาอยู่ไหนครับผมไฟไฟไฟ
ไปครับไปส่งกบเราอยู่ไหนครับ
นู่นครับ อ่าน้องนันครับเชิญยืนครับอ๋อน้องนันอยู่นี่เดี๋ยวตามครับเจอไหมครับที่เปิด
ไม่ได้วิวครับ
อ่ะขอสั่งมาครับน้องนันครับ บอกตรงเป๊ะนะครับอ่ะผมไปกับน้องนันด้วยนะครับ
ครับผม
เป๊ะตรงไหนซิสเตอร์ซิสเตอร์สองคนเป๊ะมากเลยนะครับ
เป็นเรื่องครับผม
อ่ะท่านต่อไปนะครับ
ท่านต่อไปครับ
ใครครับผมเมื่อกี้เราได้เตรียมใครไว้ครับจำได้ไหมครับ
จูนก่อนจูนครับจูน
เริ่มเริ่มอยู่แล้วนะครับ
จูนด่วน
เดี๋ยวจบตรงนี้
คนต่อไปครับ Brother โจคามิเลียนครับอยู่ตรงไหนครับผม Brother โจคามิเลียนครับอยู่ข้างหลังนู้นครับ นู่นครับ
เดินต่อครับขอสามคำครับหนึ่งสองสาม รักการเขนครับผมมิสเตอร์โตด้วย
รักการเขนครับผม
หนึ่งในสมาชิกคณะนะครับ
ผมก็รักกันเขนนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่นะครับอ่าท่านสุดท้ายก็ตั้งจำได้ไหม
ท่านสุดท้ายครับมีใครในที่นี้สนใจไหมครับ ยืนขึ้นได้เลยนะครับ
เราแปะโป้ไว้ก่อนครับ
โอเคครับผม
เราแปะโป้ไว้ก่อนไว้ครับข้างหน้าโผล่ข้างหน้าการแสดงชุดต่อไปครับ
ครับผมเป็น เป็นแบบว่าภาษาอังกฤษ special ครับผมภาษาไทยก็คือพิเศษนะครับ
ใช่ใช่ อ่าโอเค
มันถูกต้องหรือเปล่า
แล้วภาษาอีสานนะครับ
มันสกัดไม่ไหวเลยครับผม
โอเค
อะไรประมาณนี้ครับผม
การแสดงชุดต่อไปนะครับเป็นการแสดงจากแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์ของเรา
ใช่แล้วครับเป็นแขกเพื่อนบ้านของเรานี่เองครับผม
ใช่เพื่อนบ้านของเรานะครับจากประเทศกัมพูชานะครับโอกาสนี้นะครับเอ่อด้านล่างนะครับใครก็ได้นะครับช่วย
กัมพูชานะครับ
translate บอกเขาด้วยนะครับ
ครับ
ผมพูดไม่เป็นนะครับอ่ะเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญน้องเลยนะครับครูคำสอนจากประเทศกัมพูชาขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ครูคำสอนที่มาจากกัมพูชาครับขอเสียง ที่มาจากกัมพูชาด้วยนะครับผม พอครูคำสอนขึ้นมาปุ๊บเราก็จะหมดหน้าที่ปั๊บครับผม
ครับเราจะเชิญมิสเตอร์แสงสีเป็นพิธีกรในปีหน้านะครับ
ใช่ครับผมติดต่อไปตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับผม
ใช่
แล้วก็แบบว่าพยายามสร้างประตูตรงไหนก็ได้ครับที่แบบว่าสำหรับซิสเตอร์โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลย
ครับผม
เป็นไปได้แนะนำคุณพ่อหน่อยว่าทุบกระจกตรงนี้ออกนะครับจะได้ออกเข้าออกง่ายนะครับ
เป็นไปได้คือว่าทุกที่ออกได้หมดครับผม